ครับก็สวัสดี เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเปิดหัวคลิปก็ นานกันแล้วนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับวันนี้ก็มีโอกาส อ พอดีได้ตู้ลำโพงเก่ามาครับเป็นตู้ออเดอร์หกนะครับ ออเดอร์หกมาทั้งหมดสี่ใบนะครับ เป็นไม้อัดนะครับ ตัวผมเองผมก็ทำตู้อยู่แล้วแหละแต่ว่า พอดีไปเจอ เพื่อนเขา เขาลงขายไว้ก็เลย ไปดูพอ จับต้องได้ราคาก็โอเคนะครับ วันนี้มีเคล็ด เล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ได้ลองแล้วเห็นว่ามันดีก็เลยเอามาแบ่งปันนะครับ ในการทำตะแกรงนะครับตะแกรงตัวนี้เอาไว้กันพวกกันหนูกันอะไรต่างๆนะครับกันสัตว์ต่างๆเข้าไปอยู่ ตอนที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เลยจะมาฝากเทคนิคนะครับหรือว่า วิธีการที่มันจะง่ายขึ้นนะครับสำหรับคนที่จะเอาไป ดัดแปลงหรือว่าเอาไปทำตามนะครับ สำหรับตัว ตะแกรงนะครับผมก็จะติดไว้ สองที่นะครับ ที่แรกก็คือเป็น ตรงนี้นะครับ ที่ติด ยึดกับด้านในนะครับ ติดด้านในพอ เราสวมหน้าลำโพงเข้าไปแล้วมันก็จะอยู่ ลักษณะนี้ของออเดอร์หกนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทำแล้วก็ดูดีนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีอีกที่หนึ่ง ที่มัน ปิดไม่ได้ก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้มันก็จะเป็นรูๆ ผมก็ นึกอยู่นะครับว่าจะทำยังไง เพราะว่าไอ้ที่มันเป็นรูๆเนี่ยมันก็สวยดีอยู่แล้วนะครับ เนี่ย เวลาเราจับ หันลำโพงเรียง สองแถวนะครับก็คือนอนสองแถวคู่กันมันจะดูดีเพราะไอ้ตัวรูๆนะครับ จริงแล้วว่าจะเอา ตะแกรงอ่ะปิดตรงนี้นะครับ ปิดแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมมองแล้วว่ามัน มันเป็นสามชิ้นแล้วมันไม่ค่อยสวยนะครับ ก็เลย อ่า พลิกไปพลิกมานะครับก็ได้ ไอเดีย นะครับ ได้ไอเดีย โดยการติดใส่ตรงด้านในนะครับ ยึดด้านในนะครับเป็นเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ด้านในเป็นแบบนี้นะครับ ยึดกับตรงช่องด้าน พับมุมหน่อยหนึ่ง พับมุมหน่อยแล้วก็ยึดนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ก็ ไม่มีอะไรนะครับไขควง กับครีม ครับอันนี้ผมกำลังจะติดตั้งครับ สักครู่นะครับ อ่ะ ดู นี่นะครับตะแกรงก็ตัด ตัดเป็นแผ่นลักษณะนี้นะครับแล้วก็พับ เอามือพับเอา พับขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปเลยนะครับมันจะอยู่ลักษณะ อ่าก็คือมันจะมี เห็นไหมครับมันมีช่องตรงนี้ เราก็ปิดตรงช่องตรงนี้แหละนะครับ พยายามเก็บ ตรงอ่า เสียงให้ดีนะครับมันจะมีเสียงเคาะๆแคกๆเวลา ลำโพงมันทำงานนะครับ ก็คือยึดให้แน่นนะครับยึดให้แน่น ก็เอา เข้าไปเลยแบบนี้นะครับ มือเดียวขออภัยนะครับ แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับสำหรับพวกหนูพวกงูนะครับสิ่ง สัตว์ สิ่งไม่พึงประสงค์นะครับที่เราไม่อยากให้มันเข้าไปอยู่ ในตู้ลำโพงช่วงที่เรา เก็บไว้นะครับ นี่ อ่ะ ดันดัน ตรงตีนมันให้มันเสมอ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ ก็จัดระดับมันหน่อยนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ยึด อ่าสกรูนะครับขันให้แน่นนะครับแต่ที่ผมเผื่อไว้เยอะผมขี้เกียจตัดออกนะครับจริงก็ตัดออกก็ได้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใคร ที่กำลังทำตู้ลำโพงหรือว่า ปรับปรุงตู้ลำโพงอยู่ในช่วงที่โควิดไม่มีงานก็สามารถเอาสูตรนี้ไปใช้ได้นะครับ สำหรับผมก็ ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีทุกท่าน แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ